สอนแบ่งปันวิธีสร้าง pattern กระโปรงย้วย แขนย้วย การหารัศมีวงกลมของรอบเอวกระโปรงย้วย และรอบรักแร้ของแขนย้วย อยู่ในคลิปวิดีโอนี้การหาร การลบ เพื่อหารัศมีวงกลมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ เรียนรู้ศึกษาในคลิปวิดีโอนี้แล้วทำตามตัดใส่ใช้ได้เลยค่ะ ไปเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันกับก้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้าง pattern นะคะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆ การสร้างแขนระบายนะคะ เหมือนหน้าปกเลยนะคะ ตรงย้วยระบาย ตรงท้องแขนจะห้อยแหลมยาวเกือบถึงชายนะ ในในการที่เราจะทำแขนเสื้อตรงที่มันยาวด้านล่างนะมันขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะคะว่าเราต้องการให้เขายาวถึงชายหรือว่าจะยาวถึงเอวแล้วแต่เรานะคะ ตรงสูตรคำนวณการหาแขนระบายตรงตัวนี้นะคะทำเหมือนกันกับการหาแขนระบายวงกลมย้วยวงกลมทั่วไปนะคะ เรานำรอบวงแขนของเราที่เราจะนำแขนตัวนี้ไปใส่นะคะ มาหารนำมาหารนะคะ ในการที่จะทำแขนย้วยระบาย เราอย่าบวก รักแร้กว้างนะคะ เวลาเราบวกรักแร้จะบวกอยู่ที่ห้าเซนเพราะว่าถ้าเราบวกเยอะแขนจะกว้างและโป๊ไปเวลาเรายก เพราะแขนเขาจะเป็นแขนย้วยระบาย บวกไปที่ห้าเซนก็พอนะคะ รอบรักแร้ตัวนี้รอบรักแร้ของตัวนี้ของก้อยอาจจะสร้างอยู่ที่สี่สิบหกเซนนำสี่สิบหกเซนที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยคือสี่สิบหกเซนนำสี่สิบหกเซนนะคะ เราจะมาหารัศมีวงกลม สี่สิบหกหารหกนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ
ถ้าเป็นในส่วนของกระโปรงนำรอบเอวของกระโปรงหารหกหารได้เท่าไหร่แล้วนำมาลบ ศูนย์จุดห้า ซีเอ็ม
แรกของเราที่เราต้องการแขนจะไปใส่กับเสื้อตัวนั้นนะคะมาหารหกนะคะ ตัวนี้สี่สิบหก หารหกนะคะ หารหก ได้เท่าไหร่แล้วเราลบ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราจะนำผลลัพธ์ตรงนั้นมาใช้ในการหา รัศมีวงกลมนะคะ ได้ เจ็ดจุดหนึ่งหกหก นะคะของตัวนี้ นำตัวเลขที่เราหารแล้วแล้วลบแล้วเรียบร้อยมาใช้พับกระดาษเลยนะคะเพื่อนค่ะ พับเข้าไป พับเข้ามาทั้งหมดให้ได้สี่มุมนะคะ กรีดกระดาษ เราจะใช้มุมนี้นะคะมุมนี้ พับ พับอีกรอบนะคะ กรีดกระดาษเราจะใช้มุมนี้นะคะเนี่ยมุมนี้ นะตัวนี้สี่สิบหกหารหกลบ ศูนย์จุดห้า ได้ เจ็ดจุดหนึ่งหก นะคะ เราก็วัดจากจุดมุมกระดาษตรงนี้เลยนะคะที่เรา พับวัดมาเลยค่ะเราจะวนให้รอบเราจะวนให้รอบเจ็ด เจ็ดจุดหนึ่งหก ติ๊กเอาไว้นะคะ หมุนเลยค่ะเราวนเลยนะคะวนเลย วนเลย เราวนเลยค่ะ วนให้รอบเลยนะคะวนเลยค่ะ เราก็โค้ง ได้ลักษณะนี้แล้วเราก็เช็คเลยว่าเท่าไหร่ ตัวนี้ได้สิบเอ็ดครึ่ง สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดห้านะคะตรงวงนี้เราโค้งแล้วได้วัด สิบเอ็ดจุดห้า แล้วเราก็นำ สิบเอ็ดจุดห้า คูณไปด้วยสี่เพราะว่ากระดาษเราพับทั้งหมดสี่ชั้นถูกไหมคะ สิบเอ็ดจุดห้า คูณสี่ได้เท่าไหร่ ก็จะได้สี่สิบหกเท่ากับรอบวงแขนของเรานะคะอย่าลืมนะคะใช้วงแขนรอบรักแร้ของเราหารหก ได้เท่าไหร่แล้วลบ ศูนย์จุดห้า แล้วนำมาวัดลงจากมุมตรงนี้ก็คือ ที่เราจะหารัศมีวงกลมแล้วหมุนวนให้รอบแล้วขีดแล้วก็เราก็เช็คตรงนี้ดูโค้งดูว่าจากจุดนี้มาจุดนี้ว่าได้กี่เซนแล้วไปคูณสีดูว่าได้เท่ากับรอบรักแร้ของเราไหมตัวนี้ได้นะคะก็คือทำสูตรนี้ก็คือมันจะตรงเป๊ะไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะคะ ไปต่อนะคะ กลิ้งออกไปค่ะ กลิ้งให้เข้าทะลุออกไปเลย นะ นี่ค่ะ เราจะได้รัศมีวงกลมเท่ากับรอบวงแขนของเรานะคะ ละกางออกมาเลยค่ะ นี่คือส่วนที่ เราหารัศมีวงกลมนะคะ เรียบร้อยเรากางออกมาเสร็จทีนี้เราจะมาแต่งแขนพับกระดาษเข้าไปอันนี้กระดาษก็เป็นเศษกระดาษนะของเพื่อนๆจะใช้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่าผืนผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ของก้อนเป็น เศษกระดาษนะคะเดี๋ยวส่วนไหนที่ขาดที่ไม่พอก็จะใช้การต่อเอาของความยาวเนาะ อันนี้ก็พับสันทบเข้าไป เราจะมาหาตรง แขนยาวตรงระบายที่จะคลุมต้นแขนของเราเราต้องการใหญ่เท่าไหร่จากจุดนี้วัดมาเท่ากับความยาวของแขนที่เราจะคลุมตรงแขนตรงนี้เราต้องการจะให้คลุมต้นแขนเราเยอะกี่มากน้อยมันขึ้นอยู่กับเราเราก็กะเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะกะของลูกค้า อยู่ที่หกนิ้ว นะคะ หกนิ้วหรือเพื่อนๆอยากได้เยอะต้นแขนใหญ่ก็เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องทำเหมือนก้อยนะแต่ตรงนี้ต้องเป็นของ เป็นรักแร้ของใครของคนนั้นนะ วัดเลยค่ะวัดหกนิ้วให้วนก่อนนะคะหกนิ้วให้วนก่อนนะคะหกนิ้วให้วนก่อน วนก่อนจากจุดนี้นะคะหกนิ้วให้วนก่อนเราอยากได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไป อันนี้ก็จะวนเป็นแนวทางไว้ก่อนนะนี่ค่ะ วนไปก่อนอันนี้คือด้านบน วนไว้ก่อนนี่ค่ะ แล้วก็จะกิ้งออกไป ทุกอย่างนี่คือเท่ากันเสมอกันก็คือหกนิ้วความยาวของ ระบายนะคะ ฉีดไว้ก่อน คร่าวๆนะคะ อันนี้คือเส้นกลางแขนถูกต้องไหมคะเส้นกลางแขนอันนี้เป็นเส้นใต้ท้องแขนนี่ค่ะ ต่อมาเราต้องการให้แขนด้านอันนี้ด้านบนถูกต้องไหมคะทางนี้ด้านบนเราต้องการให้แขนยาว ถึงตรงเส้น ไหนดี ถึงเอวหรือถึงชาย ตรงนี้รักแร้ตรงนี้ก็เป็นใต้ท้องแขนถูกต้องไหมคะ เราต้องการให้แขนยาวถึงประมาณไหนตรงนี้เป็นส่วนยาวของเสื้อนะคะ เราก็กะประมาณเอาประมาณนี้ให้ถึงเอวแล้วก็กะเอาไว้ก่อนแล้วเราค่อยแต่งระบายนะเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งค่อยมาเกา นี่ค่ะ ตีเส้นฉากนะคะตีเส้นออกไปตรงส่วนของด้านล่างอันนี้คือใต้จักระแล้นะคะตีเส้นฉากออกไปคือส่วนนี้ ตรงเส้นตรงนี้ที่หกนิ้วที่เราวนมาตรงนี้กระดาษมันพอดีนะคะตรงนี้พอดีนะของก็จากตรงนี้มาหกนิ้วพอดีนะคะตรงนี้ ตรงเส้นตรงนี้ที่เราโค้งมาวนตรงนี้ถูกต้องไหมคะวนมาวนมาตรงนี้ นี่ค่ะแล้วก็เส้นความยาวของแขนที่เราวัดจากตรงนี้ออกไปเท่ากับที่เราเสื้อกะเอาไว้เมื่อกี้ขีดลงมาแล้วขีดเส้นตรงนะคะแล้วก็ขีดเส้นตรงนี้ลงไปเลยเป็นเส้นตรงนะคะเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงนะคะ แล้ววัดจากเส้นใต้รักแร้ตรงนี้คือเส้นใต้รักแร้ตรงนี้ด้านบนนี่คือแขนของเราความใหญ่ของแขนวัดจากจุดนี้ลงมาสองห้าเซนประมาณห้าเซนนะคะ สองนิ้วอะ ประมาณนั้นอะนะคะ ตรงนี้ เราใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะจากจุดนี้ จากจุดที่เราตีฉากนะคะ เราใช้กะโค้งแบบนี้นะคะ ขีดเส้น ก็ขออนุญาตต่อกระดาษตรงนี้ก่อนนะคะ เขาแหว่งไป ตรงนี้กระดาษเข้าแหว่งไปนิดนึง เสริมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ต่อกระดาษนะคะไม่ต้องไป อะไรเยอะของเพื่อนๆถ้าเป็นแผ่นใหญ่ก็ทำไปเลยค่ะ ทำผ่านไปได้เลยบังเอิญว่าก้อยใช้เศษกระดาษนะคะ ใช้เศษกระดาษต้องต่อนิดนึงต้องขอโทษที ค่ะเรียบร้อยนี่ค่ะ นะ แต่งเส้นโค้งที่เข้าหกนิ้วจากจุดนี้ไป แขนยาวแขนใหญ่อยู่ประมาณหกนิ้วถูกต้องไหมคะที่เรากะตอนแรกของเพื่อนๆเท่าไหร่เจ็ดนิ้วแปดนิ้วก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็แค่ทำให้ดูเป็นแนวทาง พอเส้นหกนิ้วตรงนี้เราตีเส้นออกไปถูกต้องไหมคะตีเส้นฉาก ตรงไปอันนี้เป็นเส้นตรงตีเป็นเส้นตรงเราเริ่มฉีกออกจากตรงมุมนี้ที่สี่เหลี่ยมที่เราพับนะคะเราเริ่มฉีกให้เขาบานออกไปนิดหน่อยตีออกไปเป็นทรงลักษณะทรง เอ ประมาณนี้เหมือนเราตีชายกระโปรงนะคะดีดออกไปประมาณนี้นะคะดีดออกไปประมาณนี้นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเส้น ที่เราพับมุมกระดาษสี่มุมนะคะคือตรงนี้ นี่ค่ะเราจะเริ่มตีออกไปตั้งแต่ตรงจุดนี้นะคะตีบานออกไปประมาณ ห้าเซนจากเส้นฉากออกไปห้าเซนนะคะ ตรงนี้คือแขนยาว ตรงนี้ปลายแขนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแขนที่ยาวๆนะคะ ที่ชอบแขนที่ตรงข้างล่างห้อย สำหรับส่วนท่านไหนที่ชอบห้อยลงไปคือใช้เส้นนี้แล้วมันจะมีแบบแบบนี้แต่เป็นแขนสั้นก็ตัดจากจุดนี้เลยนะคะ มีก็ทำเป็นสองแบบนะคะให้เพื่อนๆดูสองแบบแขนสั้นก็สวยนะคะ แขนสั้นก็สวยแล้วก็ทำงี้อาจตรงนี้จะปลายสั้นหน่อยหนึ่งก็ใช้เส้นเดียวกันนะคะวัดจากจุดนี้มาห้าเซนนะคะแล้วก็โค้ง ตรงนี้คือแขนสั้นตรงนี้คือแขนยาวตรงปลายที่เขาห้อยเกือบถึงชายก็คือเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดออกไปจะกุ้นริมหรือจะเย็บริมแล้วแต่เพื่อนๆนะคะแล้วแต่ แล้วแต่เรา ก็จะได้เหมือนหน้าปกตัวสีขาวที่ก้อยใส่นะคะคือแขนยาวตรงนี้คือชายที่ห้อยนะคะ คือชายที่ห้อยลงไปในส่วนของแขนตัวที่เราไม่ชอบแขนยาวเราไม่ชอบห้อยเราก็ใช้ตัวสั้นแบบนี้ นะคะตัวนี้สูตรนี้เสื้อแขนนี้ตัดขึ้นมาแล้วสวยนะคะตัดแล้วสวยเพราะอะไรรู้ป่ะ ก้อยทำมา จะบอกว่าแพทเทิร์นตัวนี้ ก็ทำมาจะยี่สิบปีแล้วแผ่นเนี้ย ยังใช้ได้อยู่นะเท่าทุกวันนี้นะคะ เท่าทุกวันนี้นี่ค่ะ นี่แขนสั้นนี่แขนยาวนะคะ ทำเลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ลองลองเอาไปตัดใส่ดูค่ะแขนย้วยระบายตกห้อยนะคะถ้าไม่ชอบตรงนี้เว้าเยอะเราก็ขีดลงมานิดหน่อยก็ได้นะคะแต่ตรงนี้เป็นเส้นแขนสั้นนะคะมุมนี้เป็นแขนสั้นลองดูนะคะตรงนี้เราก็ไปตัดเท่ากับรอบวงแขนของเราตรงนี้ก็กลางแขนปลายแขนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ